วันนี้น้อง Aingfah จะมาทำคลิปหวาน vs เปรี้ยวกันค่ะ วันนี้เพื่อนหนูมาเล่นด้วยชื่อโมริจังค่ะ
กติกามีอยู่ว่าถ้าใครได้ของหวาน ก็คือคนนั้นน่ะจะได้ดาวไปติดที่มือหนึ่งดวง โอเคไหมคะ
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกใครจะได้เลือกก่อน เป่ายิงฉุบกันก่อนค่ะ เป่ายิงฉุบ
ชุบ เสมอ
ยกขึ้นมาหรือยกมือขึ้นมาจะได้เห็นชัดๆเอาใหม่เอาใหม่
เสมอค่ะเสมอ
ยกขึ้นมา
เป่ายิ
เป่ายิงฉุบ
งชุบ
เสมอ
ยิ
เป่ายิงฉุบ
งชุบ ยิงชุบ ยิง ชุบ
โมริจังชนะ โมริจังเป็นคนเลือกได้เลยค่ะ
เอาวันนี้
โมก็โยกไปเลยค่ะ แล้ว อิงฟ้าก็โยก
เอาวันนี้
โอเค หนึ่งสองสามเปิดได้เลยค่ะ ใครได้ของหวาน ใครได้ของหวาน
หนู
เอาสติกเกอร์รูปดาวไปแปะก่อนค่ะ ไปแปะที่มือ
ต้องกินเหรอคะ
กินได้เลยค่ะ
กินหนึ่งชิ้น
กินเลยค่ะ
หนูเอามือแตะๆหน่อยได้ไหม
หนูเอามือหยิบมาแล้วมากิน อิงฟ้ากินเลยค่ะ ของอิงฟ้าเป็นอะไรคะ อิงฟ้าโชว์หน่อย อู้เป็นกัมมี่ ของโมเป็นอะไรคะ เป็นโมยกมาเอียงเอียงหน่อย เป็นมะกอก ใช้มือปิดตาค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อจะหมุนจานนะ เปิดตาได้ค่ะ เป่ายิงฉุบเลยค่ะ ใครจะเป็นคนเลือกก่อน
ยังยิงยาวปากกระต่ายยิงฉุบ ยิงฉุบ ยิงฉุบ
อิงฟ้าชนะ อิงฟ้าเลือกเลยค่ะ
อันนี้
หนึ่งสองสามเปิดได้เลย <laughs> อิงฟ้าได้อะไรคะ
เบอร์เกอร์ค่ะเยลลี่เบอร์เกอร์
โชว์ให้แม่ดูหน่อย โมได้อะไรลูก โมได้มะขาม
แต่หนูชอบนะ
กินเลยลูก กินเลย
เราก็ชอบมะขาม
กิน กินเลยค่ะ โอ
จะกินทีละชั้น
้
เหนียว
แปะสติกเกอร์เลยค่ะ
สีเหลืองดีกว่า
แปะสติกเกอร์หนึ่งดวง คนที่ได้ของหวานนะคะ จะได้สติกเกอร์ครั้งละหนึ่งดวง รอบละหนึ่งดวง
แล้ว1 1 1 1แค่นั้น
สามค่ะ ปิดตา คุณพ่อจะได้หมุนนะ
เยอะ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 
เปิดตาได้แล้วค่ะเป่ายิงชุบ
ยิงยิงยิง ชุบ
Aingfah ชนะ Aingfah เลือกเลยค่ะ
อันนี้
หนึ่งสอง สาม
เย้ เย้กันได้สอง
ไหนอิงฟ้าได้อะไรอิงฟ้าโชว์หน่อยค่ะ
กัมมี่ค่ะ
โชว์หน่อยเอียงมาให้แม่ดูหน่อย โมได้อะไรคะ
มันเปรี้ยวค่ะ
กินได้เลยค่ะ
ดีทั้งสองคนเลย
แล้วอย่าลืมแปะสติกเกอร์นะคะใครชนะใครได้ของหวานแปะสติกเกอร์ด้วย โมหยิบสติกเกอร์ให้อิงฟ้าหน่อย แปะสติกเกอร์
ทำไมเธอไม่เลือกสีชมพูบ้างเลยล่ะ เลือกแล้วนะ มันหาย มันหาย แปลกอันมันหาย อ๋อเหรอ ทำไมยังไม่กินสักทีล่ะ กินแค่นี้พอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปวดท้อง
สีนะคะปิดตาค่ะคุณพ่อจะได้หมุนลูก ปิดตาให้สนิท โอเคเป่ายิ่งฉุบค่ะเปิดตาเป่ายิ่งฉุบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
โมชนะโมเลือกเลยโมเลือกดีๆนะ
3 4 5 6 7 8 9
โมเลือกอันไหน
อันนี้ค่ะ
โอเค ระวังระวังลูก เปิดเลยค่ะหนึ่งสองสามว้าว ของโมเป็นอะไรของอิงฟ้าเป็นอะไรโชว์หน่อยยกแก้วมาโชว์
มะม่วงดอง
ยกชามมา เอียงเอียงหน่อยลูกจะได้เห็น
อันนี้เป็นมะม่วงดอง
มะม่วงดองของโมเป็น
คืออะไรอ่ะว้าย
กินก่อนกินก่อนโมยกดีๆลูกเอาใหม่กินก่อนกินก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ด โอเค
แล้วหนูจะทำยังไงหนูจะลุกได้ยังไงอ่ะ
เมื่อกี้ใครได้ของหวานคะ โมได้ของหวานแปะสติกเกอร์เลยลูก เลือกสีได้
สวยอ่ะ
สวยโอเค รอบสุดท้ายแล้วนะคะปิดตาค่ะปิดตา โมปิดตาค่ะลูก หมุนได้เลย เปิดตาค่ะเปิดตาเลือกได้เลยเอ้ยยังแม่ลืมอีกแล้วเป่ายิงฉุบกัน เป่ายิงฉุบกัน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยังยิงยังปากกระปังยิงฉุบ ยิงฉุบ
ยิง
ยิงฉุบ
ยิงฉุบ
ใครชนะลูก
หนูค่ะ
หนูเลือกได้เลย
แล้วกันนี้ค่ะ
โมเลือกนะอิงฟ้าจับเลยค่ะลูก1 2 3โมได้อะไรโมได้อะไรลูก
มะนาว
โมได้มะนาวอิงฟ้าได้อะไรโชว์หน่อยโชว์หน่อยอิงฟ้า
มะนาว
ไอศครี
ได้ไอศคร
ไอศ
ี
ม
ครีมเป็นไอศครีม
ม ไอศครีมอะไรลูก
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
ที่เขาออกใหม่อะค่ะ
กินเลยค่ะใครได้อะไรกินเลยลูก
แกะมันนี่
อุ้ย โมอร่อยไหมลูก โมชอบกินมะนาวเหรอ ชอบหน้าโมอ่ะ
แบบ
ติดสติกเกอร์ก่อนลูกอย่าลืมติดสติกเกอร์
กินด้วย
ใครชนะใครได้ของหวานติดสติกเกอร์ลูก
ได้ อันนี้3และ4
สรุปนะอิงฟ้าได้กี่ดาว
สี่
โมได้กี่ดาวลูก
หนึ
1 ใครชนะ
่ง
ใครชนะอิงฟ้า
แล้วคนชนะมีรางวัลไหม
แม่ลืมบอก คนที่แพ้ ต้องเต้นโชว์ เอาเลยพ่อเปิดเพลงเลย
และคนชนะต้องมีรางวัลไหมคะ
เดี๋ยวกินก่อนนะ
คนชนะไม่มีรางวัล
กินด้วยได้
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวกัน เต้นโชว์ก่อนเร็วเต้นโชว์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกิน มาเต้นเลยลูก อ้าวคนชนะมาเต้นด้วยเต้นด้วยกันเลย โมเต้นท่านี้เลย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้น้องอิงฟ้าด้วยนะคะเดี๋ยวน้องอิงฟ้าจะมาทำคลิปอื่นๆให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ